ความภาคภูมิใจที่สุดก็คือเราสามารถจะเก็บภูมิปัญญาองค์ความรู้ที่ปู่ย่าตายายเราคิดมาสั่งสมมานำพามากับขบวนอพยพตั้งแต่อยู่เมืองมอญ เราสามารถ เก็บพวกนี้ ให้ กับลูกหลาน ย่าเคยบอกว่าทำไปก็ไม่เจริญเอาดินมาขายแต่เราสามารถทำดินให้มันมีค่าให้มีความสวยงามที่มันแตกต่างได้รับความชื่นชมจากคนที่รักงานศิลปะแล้วก็บอกว่าไม่เคยเห็นมันยิ่งกว่าความภูมิใจเป็นเกียรติกับวงตระกูลของเรา ที่เราสามารถฟันฝ่า มันเหนื่อยอะทำดินมันเหนื่อย เราไม่รู้ว่า มันจะมีค่าสำหรับคนอื่นหรือเปล่าแต่สำหรับเรา มันคือชีวิต เราไปออกบูธเราไปโชว์งานข้างนอกไปสาธิตข้างนอกมีหลายคนในประเทศนี้พูดนะว่าโอ้งานเกาะเกร็ดกำลังจะตายไม่มีใครก็ทำไม่มีใครก็ซื้อกันแล้วโอ้มันเจ็บปวด เราคิดว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราชุบชีวิตงานเกาะเกร็ดขึ้นมา ผมคนหนึ่งที่แหกกฎหลายๆอย่างของการทำดินเผาเกาะเกร็ดเลยทำไมเราไม่ทำให้มันวิจิตรขึ้นไปอีกเราจะมัวแต่สร้างแต่ของเดิมๆเพื่ออะไร นวดให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่อไล่อากาศถ้ายังมีอากาศอยู่ในชิ้นงานจนเผาเนี่ยชิ้นงานก็จะแตก เสร็จจากขั้นตอนการนวดแล้วต่อไปก็เป็นการปั้นขึ้นรูปครับ การปั้นของผมแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่เคยมีการสเก็ตไม่มีการออกแบบในสมุดเลยทุกครั้งมันก็อยู่ณตอนนั้นว่าเรานึกถึงอะไรเรานึกถึงวัดเรานึกถึงอะไรก็ได้เราก็ลองทำอยู่นั้นเลย จะรีดโดยการใช้นิ้วเนี่ยคีบขึ้นมาแต่บางคนเนี่ยเขาใช้ผ้าไงแต่ผมไม่ใช้การปั้นแต่ละครั้งเนี่ยเรามีความสุขอะเราได้สัมผัสดินโดยตรงจากมือของเราและเราสามารถวัดค่าความหนาของดินได้โดยการใช้นิ้วมือสัมผัส ยอดของแต่ละยอดเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่าเขาเรียกเส้นลวดเป็นช่องของลายที่เราจะจิ้มเพราะอบที่ผมทำเนี่ยผมทำชิ้นเดียวจบมีตัวมีฝาดินก้อนหนึ่งที่โปะลงไปเราสามารถปั้นได้ 6-7 ใบปั้นจากปลายแล้วก็ตัดไปทีละชิ้นทีละชิ้นเวลาปั้นส่วนมากก็จะใช้เส้นเอ็นเส้นด้ายแต่ผมใช้มีด เวลาปั้นเนี่ยเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของเราถ้าเราได้ยินเสียงใครมาพูดหรือเสียงอะไรที่มากระทบกับความรู้สึกเราอะชิ้นงานของเราก็จะเปลี่ยนไปทันทีทำให้ดินมันยุบหรือดินมันหด และอีกอย่างเป็นเทคนิคของผมเองก็คือการเจาะรูเพื่อระบายอากาศด้านในออกเวลาเราไปผึ่งลมเนี่ยดินมันจะหดตัวลงอากาศหาที่ออกไม่ได้มันก็ทำให้ชิ้นงานเราแตกในการเซตตัวแต่ละครั้งมันสังเกตได้ก็คือจับชิ้นงานแต่ละใบเนี่ยมันจะไม่มีดินติดขึ้นมาที่มือเห็นชิ้นงานเราเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่เราเก็บใส่กล่องทันที เราเก็บเข้ากล่องเพื่อให้มันค่อยๆระเหยช้าๆค่อยๆแห้งเราไม่ต้องรีบร้อน เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำขายเขาทำเพื่อแลกเปลี่ยนในกลุ่มคนมอญที่อพยพมาด้วยกันเวลาเขาอพยพมาเขาไม่ได้มีอย่างอื่นมาเขาก็ต้องมาหาชามมาหาถ้วยมาหาหม้อไหใช้ในครัวเรือนกันเองปั้นโอ่งปั้นไหเนี่ยไปแลกข้าวก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันส่วนผมเนี่ยเป็นรุ่นที่5คุณย่าผมเป็นรุ่นที่3แล้วถามว่ารุ่นที่4หายไปไหนรุ่นที่4ไม่มีใครทำก็คือรุ่นคุณพ่อเพราะว่าคุณย่าให้เลิกไม่อยากให้ทำงานดินเผาต่อทำไปก็จนจะทำไปทำไมเพราะว่าคนไม่ใช้ดินเผาแล้วคนไปใช้พลาสติกใช้แก้วแต่ความด้วยที่ผมตอนเด็กๆเนี่ยอยู่กับคุณย่าเราก็แอบเอาดินที่ย่าเขาปั้นเนี่ยมาแกะสลัก ก็เอาวิชาที่เราหัดวาดในกระดาษเนี่ยแกะสลักหม้อวันนั้นย่ามาเห็นพอดีก็เลยเห็นแววว่าเอ้ยจอร์จมีแววนะเนี่ยมันสวยมันดูดีมันใช้ได้นั้นมาแกะสลักกับย่าก็ทำมาเรื่อยๆจนเหมือนเป็นมือขวาครับพอเราเป็นวัยรุ่นขึ้นเราไปเรียนต่อที่วิทยาลัยช่างศิลป์ลาดกระบังแต่ว่าการที่เราไปเรียนน่ะตั้งแต่อายุ11นะครับทุกวันกลับบ้านต้องจับดินทุกวันไม่เคยมีวันไหนที่ไม่จับดินเลย ขั้นตอนการทำลายแต่ก่อนที่เราจะทำลายเนี่ยเราจะต้องอุดรูที่เราเจาะรูตั้งแต่ตอนแรกที่เราปั้นก่อนโดยการที่เราจะต้องขูดดินจากก้นปั้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นยอดแหลมๆเพื่อจะเสียบเข้าไปในรูแล้วเราก็เกลี่ยดินให้เท่ากัน เสน่ห์ลวดลายของคุณย่าคือการจิ้มลายช่างคนไหนที่ทำงานดินเผาจะต้องแกะไม้ลายนั้นเองมีอยู่ไม่กี่บ้านในเกาะนะครับที่ทำจิ้มลายเนี่ย แต่ของผมเนี่ยพิเศษกับของย่าที่ไม้ลายผม1ลายเนี่ยผมจิ้มได้10ลาย จิ้มสับหว่างจิ้มทับกันจิ้มไขว้กันจิ้มซ้อนกันมันมีเทคนิค108ทำให้ไม้ลายผม1ไม้ลายเนี่ยสามารถผลิตลายออกมาได้เป็น10ลาย เริ่มต้นเราก็จะต้องเริ่มจากปลายยอดก่อนนะครับยอดจะสำคัญเลยเพราะว่าความหนาของดินน้อยที่สุดแล้วมันจะแห้งเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำก่อน การตีพูเนี่ยเป็นการที่เราจะต้องใช้ไม้ที่เป็นเส้นตรงนะครับกดทับลงไปให้เป็นช่องๆ ถัดออกมาก็จะเป็นตัวเอกลักษณ์ของเราก็คือลายก้างปลาย่าเล่าให้ฟังว่าคุณชวดจิ้มลายนี้มาก่อนต้องจิ้มทีละเส้นแล้วมันใช้เวลาจิ้มลายเนี่ยค่อนข้างนานมาก จิ้มแต่ละครั้งเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการกลั้นหายใจ มันเป็นการจิ้มลายที่ใช้ความอดทนสูงที่สุดมันจะต้องมีน้ำหนักที่เท่ากันถ้านับเป็นเส้นแล้วอ่ะใบหนึ่งอ่ะจะมีเป็นพันๆเส้นหมื่นๆเส้นด้วยซ้ำเราจิ้มครั้งหนึ่งอ่ะใช้เวลาเป็นวันวันหนึ่งก็จิ้มได้แค่ชิ้นเดียวตาก็จะแตกแล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องเก็บใส่กล่องเหมือนเดิมอย่างน้อยก็ประมาณ2วันถึง3วันขึ้นไป จบวิทยาลัยช่างศิลป์ก็ทำงานจนวันหนึ่งคุณย่าปั้นไม่ไหวจำได้ว่านั้นเป็นงานของชำร่วยเป็นงานแต่งงานเป็นปั้นกระดิ่ง300ใบเราก็มองไปที่แป้นอ่ะ ขึ้นปั้นแป้นเองเลย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคือปั้นเสร็จภายใน3วัน คุณย่ามาเห็นก็ตกใจว่าปั้นได้ยังไงเขาไม่เคยสอนเลยมันคงซึมซับไปในใจเราเรื่อยๆว่าทำแล้วเรามีความสุขอ่ะความสุขนี้มันอาจจะผ่านจากดินมาถึงมือเรา พอวันหนึ่งที่เราทำได้ปุ๊บเราก็บอกว่างั้นย่าพักเลยต่อไปนี้เราจะปั้นเองแล้ว ชิ้นแรกในชีวิตนะครับที่คุณย่าเห็นแววเราก็คือชิ้นนี้ซึ่งเด็กอายุ11อ่ะพอกลับไปดูงานเราทำได้ยังไงเนอะคุณย่าเก็บของเขาว่าเอ้ยหลานคนหนึ่งที่มีแววที่จะสืบทอดงานของเขาเนี่ย34 ปีมาแล้วชิ้นนี้ก็ยังอยู่ ยังมีส่วนที่เป็นมรดกที่คุณย่าเก็บไว้ให้ที่เป็นของสำคัญเป็นของที่เก่าที่สุดมันก็คือพระอบใบนี้ คุณย่าบอกว่าเป็นของชำร่วยงานแต่งงานของคุณชวดใบนี้เคยมีนักโบราณคดีถึงขนาดเอากล้องมาส่องเพื่อดูความพรุนของดินแล้วว่าใบนี้มีอายุเป็นร้อยๆปีและใบนี้น่าจะเป็นดินเกาะเกร็ดแท้ๆ การเปิดฝาของพระอบเนี่ยเราได้ความคิดหรือเราได้แรงบันดาลใจมาจากการแกะสลักละมุดคนในวังชาววังเนี่ยเราจะต้องแกะสลักเป็นรูปฟันปลาเพื่อจะเปิดให้เป็น2ชิ้นเป็นตัวกับฝาและก็เอาเม็ดละมุดออก พอเราเปิดฝาเรียบร้อยแล้วต้องมีการเกลาส่วนที่เราอุดรูไปตั้งแต่ตอนแรก ก็เหมือนเดิมครับเราจะต้องเอากลับไปเก็บไว้ในกล่องเพื่อรอการเผาอีกประมาณสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ เผาแล้วนะครับออกเตามาก็จะเป็นสีส้มเพิ่มความวิจิตรเข้าไปอีกโดยการเพิ่มลายทองเข้าไปในการเขียนลายเนี่ยมันคือการเขียนเส้นสีดำลงบนสีทองแล้วเหลือสีทองให้เป็นลาย ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีเราถึงจะมาเขียนสีดำทับลงไป ที่เราเขียนทั่วไปมันก็จะเป็นลายกระหนกลายบัวคว่ำบัวหงายลายกระจังลายประจำยามเรามาต่อกันไม่ได้เป็นการลอกแบบลายไทยจะต้องเป็นลายนี้ลายก้านขดลายกระหนกเปลวกระหนกใบเทศเป็นการที่เราเอากระหนกแต่ละตัวมาต่อยอดเอามาต่อกันเอามาผูกกันรวมองค์ประกอบหลายอย่างมาเป็นลายอีกลายหนึ่งที่ใช้ลายไทยเป็นส่วนประกอบ ด้านบนก็จะเป็นงานที่เราต่อยอดออกมาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยเราต่อยอดมาเป็นของที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นต่างหูดินเผา สร้อยคอดินเผา มันสามารถฉีดน้ำหอมได้คือดินเผาทุกตัวเนี่ยหรือว่าดินเผาทุกชนิดในโลกนี้มันมีคุณสมบัติคือดูดซับความชื้น ดินสีขาวเนี่ยมันคือดินที่ทำเซรามิกที่สามารถจะฉีดน้ำหอมเข้าไปเราไปไว้ในห้อง ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นบุษบกสำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ทำใช้เวลาคิดประดิษฐ์ผลิต1ปี เราพัฒนาเราเอาคริสตัลเข้ามาใส่เราเอาแก้วเข้ามาใส่ทำให้ชิ้นงานเนี่ยมันดูมีคุณค่ามากขึ้น ฝรั่งคนหนึ่งเขามาบอกว่า crazy อ่ะบ้าคนทำมันบ้าทำไมมันละเอียดขนาดนี้เขาพูดทำนองว่า it's not the human to make it ก็คือมันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์อ่ะมันละเอียดขนาดนี้เราก็บอกกับเขาไปว่ามันเป็นฝีมือมนุษย์จากประเทศไทยอ่ะคนไทยเราทำงานละเอียดขนาดนี้ หลังจากที่เราโชว์ข้างนอกเกาะแล้วให้ทุกคนเห็นว่าของเกาะเกร็ดมันไม่ตายแต่คนในเกาะรู้หรือเปล่าว่ามันมีชีวิตถ้าคนในเกาะยังคิดว่ามันจะตายอยู่เนี่ยมันก็ตายตามที่เขาบอกคุณรักในรากเหง้าตัวเองคุณควรจะสืบทอดมันซึ่งในสิ่งนี้ผมก็พยายามทำมันอยู่ คุณย่าเป็นยิ่งกว่าคุณย่าคุณย่าเป็นทั้งครูคุณย่าตอนนี้เขาจากไปแล้วเราก็คิดว่าเขาก็คงจะยิ้มมีความสุขที่ว่าสิ่งที่เขารัก มาทั้งชีวิต เราก็รักเหมือนกัน แล้วคงจะรักตลอดไป ความรู้สึกครั้งแรกนะครับเด็กๆที่จับดินเนี่ยมันเป็นเหมือนขี้เลนอ่ะมันเละแต่ในความเละของดินเนี่ยมันมีความเย็นทำให้การจับดินของเราเนี่ยมันสนุกทำให้เราอยากจะทำอยากจะจับอยากสัมผัสมันทุกวันที่เราเห็น